โอ้ย น้องคะ ถ้าน้องได้ไปเจอประเทศอื่นๆอย่างที่พี่เจอมา <laughs> ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเปลี่ยนแปลงยากค่ะ ประโยคที่น้องพูดเนี่ยมันมาจากความคิดของคนจำนวนมากที่รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าคนเหล่านี้ไม่เคยมีประสบการณ์ที่เปลี่ยนอะไรได้เลย ซึ่งมันไม่แปลก เรามีคนอย่างนั้นค่อนข้างเยอะ มีความหมดหวังกับปัญหาสังคมที่มากมาย แต่ถ้าเราพาคนให้มีประสบการณ์ได้ลองเปลี่ยนอะไรเล็กๆนะคะ เขาจะเริ่มเห็นว่าอันนั้นก็เปลี่ยนได้ ไอ้นี่ก็มีโอกาส เรามีคนตรงนั้นนะคะน้อยเกินไป มันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ คนที่ทำอะไรไม่ได้ หรือว่าเราอยากจะระบาย มันไม่ได้ผิดอะไรนะคะ เราระบายก็ระบายไปเถอะ เราไม่สบายใจเราจะพูดเราจะบ่น ความคิดเห็นก็มีไปเถอะ แต่ที่พี่ว่ามันน้อยไปคือทนไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะมันยังน้อยเกินไป ไม่มีประเทศไหนนะคะ ที่ระบบต่างๆ ปัญหาต่างๆ ที่เราไม่ชอบจะอยู่ได้นาน แต่ตอนนี้เราไม่มีคนที่ทนไม่ได้แล้วลุกขึ้นมาทำ มันมีตัวอย่างดีๆเยอะแยะที่ลุกขึ้นมาแล้ว ถ้าตั้งใจทำนะคะ ไม่เกิน สิบแปด เดือนค่ะน้อง ตั้งใจทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งโฟกัสอยู่กับมัน สิบแปด เดือน น้องจะเห็นแล้วว่าไปต่อยังไง แล้วทุกคนเนี่ยสร้าง Impact ได้หมด มันมีวิธีที่ ครีเอทีฟ ในการที่จะแก้ปัญหาในระยะยาวได้ ถ้าลุกขึ้นมาเนาะ แล้วก็ค่อยๆหาข้อมูล แล้วค่อยๆลงมือทำ เราจะเห็นเลยว่าเราทำอะไรได้เยอะ พี่เข้าไปเรียนมหาลัย พี่เข้าปี สามเก้า สี่สิบ ต้มยำกุ้ง เศรษฐกิจตกใช่ไหมคะ มันน่าจะเป็นคำถามของเด็กยุคนั้นแหละ เพราะว่าเราเห็นพี่ๆที่เรียนจบช่วงนั้นอะไม่มีงานทำ ค่าเงินลอย ประเทศชาติคนตกงานเนาะ คนฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย เราก็มีคำถามว่าใครนะที่ดูแลเรื่องส่วนรวม แล้วใครนะมีหน้าที่ทำให้ประเทศมันดีขึ้นอะ แล้วเราทำอะไรได้บ้างไหม มันเป็นคำถามตั้งแต่ตอนนั้นแหละ แล้วก็ทำให้ช่วงมหาลัยทำกิจกรรมเยอะ แล้วก็ออกไปงานสัมมนาเยอะค่ะ ก็เลยเห็นว่าเฮ้ยประเทศมันต้องการคนทุกคนอะแล้วประเทศเราอะมีคนเรียนมหาลัยน้อยมากนะน้อง มีแค่ สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไม่เกินอะแล้วคนเรียนมหาลัยย่อมได้ไปอยู่ในที่ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีอิทธิพลกับชีวิตคนอื่นค่อนข้างเยอะ ก็เลยอยากจะเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียนจบมหาลัยแล้วไม่ได้ทำแค่ได้เงินเดือน แต่ว่ามีส่วนช่วยทำให้สังคมหรือประเทศมันดีกว่านี้นิดนึง เรายิ่งทำงานไปเห็นตัวอย่างประเทศอื่นนะคะ ก็เลยยิ่งแบบถ้าเรารักประเทศเราอะหรือเรารักที่ที่เราอยู่ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนเนาะ เราต้องทำอะก็เลยน่าจะเป็นเพราะตั้งแต่มหาลัยเนาะ ก็เลยทำให้อยากจะทำงานที่ทำอยู่ทุกวันนี้ เราทำ research ทุก สี่ ปีนะคะ ถามคนช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ค่ะ ว่าอยากทำเพื่อสังคมไหม เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าอยากทำ แต่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าไม่รู้จะเริ่มยังไง แล้วก็สังคมไม่ได้สนับสนุน ไม่ได้มีค่านิยมอยากให้เราไปเปลี่ยนโลก ดูแลสังคมอ่ะ ทุกคนบอกว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนเนาะ คือพี่อยากจะให้ School Changemakers เนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อให้ทุกที่อ่ะสนับสนุนให้คนไทยจำนวนมากที่อยากจะทำให้ประเทศไทยดีขึ้นน่ะทำได้สักที รู้ว่าตัวเองจะเริ่มยังไง รู้ว่าจะหาการสนับสนุนได้ที่ไหน เพราะว่าถ้าเราอยากให้คนมาช่วยสังคม สังคมก็ต้องสนับสนุนให้คนทุกคนน่ะลุกขึ้นมาช่วยสังคมได้ ก็ไม่กล้าก็อย่าเพิ่งทำกล้าแล้วค่อยกลับมาพี่ก็พี่เชื่อจริงๆนะเราเปลี่ยนใครไม่ได้ถ้าน้องยังไม่อยากก็อย่าเพิ่ง วันไหนอยากค่อยกลับมาความอยากพี่สร้างให้ไม่ได้แต่ที่เหลือช่วยได้น้องไม่มีตังค์ช่วยได้น้องคิด Project ไม่เป็นเขียน proposal ไม่ได้คุยกับคนอื่นไม่ได้ไม่มี connection ในนี้ช่วยได้หมดแต่ความอยากเราช่วยกันไม่ได้แต่ถ้าเรื่องความกลัวกลัวทุกคนค่ะน้องจะทำอ่ะจะทำพี่แต่กลัวเฮ้ยน้องพี่ก็กลัว ก็กลัวไปด้วยกันล้มด้วยกันอ่ะมีเพื่อนล้มอ่ะสนุก แล้วถ้าเราล้มนะเราก็จะไปกินขนมกันเราล้มเราก็จะนั่งร้องไห้ด้วยกันแล้วเราก็ลุกขึ้นมาใหม่แล้วเราก็สู้เพราะว่าส่วนใหญ่อะค่ะมันต้องล้มเหลวหลายครั้งมากถึงจะสำเร็จไม่มี Project ไหนนะคะที่โป้งเดียวแล้วได้เลยมันต้องทดลองไปเรื่อยๆเพราะว่า Project เพื่อสังคมอะค่ะมันมี factor ที่เกี่ยวข้องเยอะมากน้องจะทำอะไรเรื่องอะไรเรื่องนึงถูกไหมคะเรื่องขยะเรื่อง พี เอ็ม อะไรเงี้ยเกี่ยวกับคนเยอะมากแล้วพอ factor มันเยอะอะค่ะ ครั้งแรกที่เราทำเนี่ยมันไม่มีทางที่จะแบบทำไปปุ๊บทุกคนโอเคทุก factor มันลงล็อกอะมันต้อง test ไปเรื่อยๆถึงจุดที่แบบว่าเอออันนี้แม่งไปได้ทุกคน happy อะไรเงี้ยใช้เวลาถ้าจะทำเพื่อสังคมต้องหัด fail จนชิน แล้วก็ fail เร็วๆอะไรเงี้ยค่ะพี่ขอย้ำอีกครั้งนึงนะประเทศไทยจริงๆเปลี่ยนง่ายมากแต่เรามีคนที่อยากเปลี่ยนและเชื่อว่าตัวเองเปลี่ยนได้น้อยเกินไป